ในงานแสดงเทคโนโลยีนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะได้มีการแสดงองค์ความรู้ใหม่ๆนะคะให้ประชาชนผู้ที่สนใจได้รับประโยชน์และที่สำคัญนะคะก็ยังได้รับความรู้แปลกใหม่รวมถึงเป็นการต่อยอดและสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นด้วยค่ะไปติดตามรายละเอียดได้จากรายงาน
นี่คือปลาร้าก้อนที่ได้จากตะกอนปลาร้าซึ่งมาจากกระบวนการผลิตน้ำปลาจากปลาร้าเป็นอีกหนึ่งความคิดสร้างสรรค์ของภาควิชาประมงคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นและเป็นการสืบต่อภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนในท้องถิ่นโดยการนำปลาร้าที่ได้มาสกัดเป็นน้ำปลาและผลพลอยได้ของตะกอนที่เหลือของปลาร้านี้สามารถนำมาแปรรูปเป็นก้อนปลาร้าที่ใช้ส่วนผสมของเกลือเข้มข้นปลาป่นผงชูรสและสารตัวเชื่อมผ่านการต้มเดือด 5 นาทีและอัดก้อนอบไล่ความชื้นเท่านั้น ก่อนการนำมาใช้ประโยชน์ในการประกอบอาหารได้ง่ายไม่หกเลอะเทอะอีกทั้งยังพกพาสะดวกและมีน้ำหนักเบา
อันนี้จะเป็นผลงานของท่านอาจารย์สมสมรและอาจารย์เพ็ญพันธ์นะครับ ก็จะมีน้ำปลาจากน้ำปลาร้านะครับ แล้วก็จะมี ปลาร้าผลิตภัณฑ์ปลาร้าก้อนนะครับ ที่ได้จากเศษเหลือจากน้ำปลาครับสำหรับน้ำปลานะครับ เราจะเป็นผลผลิตแรกนะครับ ที่เราได้จากการผลิตปลาร้านะครับแล้วจะเหลือเศษตะกอนจากเศษเหลือจากการทำน้ำปลาครับ แล้วก็จะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ของปลาร้าก้อนครับ สำหรับเชิงธุรกิจนะครับ เราก็จะเน้นเกี่ยวกับการส่งออกอะครับเพราะว่าในต่างประเทศบางทีเราไม่มีปลาร้าที่จะรับประทานเหมือนอยู่แถวบ้านเราแถวภาคอีสานอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถนำพกพาไปได้ แล้วสามารถผ่านด่านได้ง่ายด้วยอะครับ
และอีกโครงการหนึ่งที่น่าสนใจนั้นเป็นการปรับปรุงไก่สายพันธุ์พื้นเมืองโดยการผสมเทียมโดยการรีดน้ำเชื้อของไก่พ่อพันธุ์ที่มีความสมบูรณ์และแข็งแรงและทำการตรวจสอบคุณภาพของน้ำเชื้อก่อนการผสมเทียมไก่แม่พันธุ์ซึ่งวิธีนี้จะทำให้ไก่โตเร็วและให้ผลผลิตดีทั้งไก่เนื้อและไก่ไข่
จะเป็นโครงการที่เป็นการพัฒนาปรับปรุงสายพันธุ์แบบครบวงจรโดยที่เน้นด้านไก่พื้นเมืองเป็นหลักนะครับ โดยที่เราจะทำงานร่วมกับทางด้านของสกบและก็บริษัทเอกชน เพื่อที่จะปรับปรุงสายพันธุ์ให้มีลักษณะที่โตดีไข่ดกแล้วก็อกกว้างนะครับ โดยที่เราจะทำการวิจัยโดยคัดเลือกจาก ดัชนี การคัดเลือกสายพันธุ์นะครับ โดยที่จะ คัดตัวพ่อแม่พันธุ์หรือตัวที่มีสมรรถภาพทางด้านการเจริญเติบโตที่ดีขึ้นไข่ดกขึ้น แล้วก็ความอกกว้างขึ้น ซึ่งประโยชน์ที่ได้ก็คือ เรานำไปสู่ชุมชนเพื่อให้ชุมชนได้เลี้ยง และก็มีการสร้างอาชีพตลอดจนการสร้างพันธุกรรมทางด้านไก่พื้นเมืองให้คงอยู่ กับชนบทต่อไปนะครับผม
ทั้งสองโครงการนี้ถือเป็นการสานต่อภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่เกิดจากการนำความรู้เดิมมาพัฒนาเป็นงานวิจัย และมีการปรับปรุงพัฒนาจนเกิดเป็นองค์ความรู้ใหม่ ที่ทำให้เกิดแหล่งเรียนรู้เพื่อการต่อยอดให้ได้ประโยชน์สูงสุด และเข้ากับสมัยนิยม ซึ่งโครงการดีๆเช่นนี้นับว่ามีประโยชน์ไม่ใช่น้อย ที่เป็นการส่งเสริมและกระตุ้นเยาวชน ให้ดัดแปลงคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ และการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์